สวัสดีครับ ในโอกาสที่วาระคณบดีคนที่ 15 ของผมกำลังจะสิ้นสุดลงในวันที่ 30 ตุลาคม 2568 นี้ ผมอยากจะขออนุญาตให้ทีมผู้บริหารของผมได้สรุปผลงานตลอดระยะเวลา 4 ปี ภายในเวลา 12 นาที เริ่มต้นครับ
ตลอด 4 ปีที่ผ่านมานะคะ ฝ่ายวิชาการก็ได้ยกระดับคุณภาพการศึกษาและพัฒนาหลักสูตรอย่างต่อเนื่อง เราได้อนุมัติหลักสูตรใหม่เช่นหลักสูตรปริญญาเอกเศรษฐศาสตร์สหกรณ์พร้อมทั้งปรับปรุงหลักสูตรในระดับปริญญาตรีและบัณฑิตศึกษา รวมทั้งเปิดรายวิชาใหม่ๆ เพื่อรองรับความต้องการของตลาดงานที่เปลี่ยนแปลงไป และเราเตรียม 5 หลักสูตร เพื่อเข้าประเมินคุณภาพตามเกณฑ์ AUNQA ซึ่งเป็นการประกันคุณภาพมหาวิทยาลัยระดับอาเซียน
นอกจากนี้นะคะเรายังเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมวิชาการระดับชาติของนักเศรษฐศาสตร์ครั้งที่ 18 และที่สำคัญที่สุดคือการเร่งรัดงานตำแหน่งวิชาการ โดยมีผู้ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ทั้งหมด 17 ท่าน และก็รองศาสตราจารย์นะคะทั้งหมด 19 ท่าน ซึ่งเป็นผลงานที่แสดงถึงความก้าวหน้าทางวิชาการของคณะเศรษฐศาสตร์ได้อย่างชัดเจนค่ะ
ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการดำเนินงานของท่านรองวิชาการท่านก่อนนะคะ ทีมวิชาการค่ะ
ในส่วนของฝ่ายกิจการนิสิตและพัฒนานิสิตเรามีการดำเนินงานอยู่ 2 ส่วน ได้แก่กิจกรรมนิสิตและการให้ทุนการศึกษา ในส่วนของกิจกรรมนิสิตนอกเหนือจากโครงการที่เราจัดเป็นประจำตลอดทุกปี อาทิเช่นโครงการ Econ Day Econ Night โครงการสวนคู่สู่สังคม เรายังมีโครงการอื่นๆ เพื่อพัฒนาศักยภาพนิสิตเพิ่มขึ้นอีกไม่ต่ำกว่า 11 โครงการ อาทิโครงการค่ายผู้นำ โครงการให้คำปรึกษาทางด้านจิตวิทยา และโครงการที่มีการบูรณาการร่วมกับคณะอื่นๆ ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้แก่โครงการ B-Side Camp โครงการ KU Innovation โครงการต่างๆ เหล่านี้สามารถตอบโจทย์ ทางด้าน Employability Skill ของนิสิตและเป้าหมายทางด้าน SDG ไม่ต่ำกว่า 10 เป้าหมาย ในส่วนของผลงานของนิสิตที่สร้างชื่อเสียงให้กับคณะเศรษฐศาสตร์ มีการเพิ่มขึ้นทั้งทางด้านจำนวนและคุณภาพในช่วง 4 ปีที่ผ่านมา ไม่ต่ำกว่า 15 รายการ
ในส่วนของทุนการศึกษา เรามีการมอบทุนการศึกษาจากกองทุนพัฒนานิสิตจำนวน 393 ทุน มูลค่า 2.7 ล้านบาท แบ่งเป็นทุนการศึกษา ทุนสนับสนุนการประชุมดูงานและสัมมนาทั้งในและต่างประเทศ ทุนฉุกเฉิน และทุนสนับสนุนนิสิตที่สร้างชื่อเสียง ในส่วนของหลักเกณฑ์การใช้จ่ายเงินกองทุน เรามีการปรับหลักเกณฑ์ให้สอดคล้องกับค่าธรรมเนียมของมหาวิทยาลัย ในส่วนของทุนช่วยงาน เรามีการปรับลดจำนวนชั่วโมง และเพิ่มมูลค่าของทุนด้วยค่ะ
ในส่วนของฝ่ายวิจัยนะคะ เรามีการปรับระบบงานวิจัยตลอดโซ่อุปทานทั้งในระบบหลังบ้าน แล้วก็ระบบหน้าบ้านในส่วนของระบบหลังบ้านเรามีการ upskill เจ้าหน้าที่แล้วก็จัดระบบหน้าที่ใหม่ ในส่วนของระบบหน้าบ้านนะคะ ในส่วนของนักวิจัยเรามีการสร้างสภาพแวดล้อมในการดำเนินการวิจัยทั้งในส่วนของการให้สร้างแรงจูงใจให้ทุนอุดหนุนการวิจัยทุนเพิ่มรางวัลตีพิมพ์ แล้วก็สร้างบรรยากาศอื่นๆ นอกจากนี้ยังมีในส่วนของงานบริการวิจัยแล้วก็สังคมตลอดจนงานวารสารนะคะ
สำหรับการเผยแพร่ผลงานวิจัยและบริการวิชาการสู่สาธารณะนะคะ มีการจัดทำคลิปเผยแพร่ผลงานวิจัยของอาจารย์ ลงใน YouTube ของคณะเศรษฐศาสตร์ และก็จะเป็นการจัดโครงการ Econ Break Talk นะคะ เพื่อเผยแพร่ผลงานวิจัยและบริการวิชาการของอาจารย์และก็นิสิตสู่สาธารณชนเหมือนกันนะคะ นอกจากนี้ยังมีโครงการจัดทำโครงการเวิร์กช็อปนะคะ รวมประมาณสักมากกว่า 10 ครั้งนะคะ และก็การจัดเสวนาที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์เศรษฐกิจของประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเลือกตั้ง 66 หรือว่าการเปลี่ยนผ่านประเทศไทย อนาคตประเทศไทยจะเป็นอย่างไร หรือว่าจะเป็นการจัดประชุมวิชาการนักเศรษฐศาสตร์ระดับชาติและนานาชาติ และก็การจัดบรรยายพิเศษ โดยนักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบลเป็นต้นนะคะ
ซึ่งจากการดำเนินงานมาทั้งหมดเนี้ยทำให้เราสามารถเข้าสู่เป้าหมายในเรื่องของการเพิ่มจำนวนการตีพิมพ์ในวารสารระดับนานาชาติ Q1 Q2 แล้วก็การผลิตผลงานวิจัยการสร้าง Research Unit 2 Research Unit นะคะในเรื่องของการประเมินผลกระทบงานวิจัย แล้วก็ในเรื่องของเศรษฐศาสตร์อ้อยและน้ำตาล และอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้อง
ทีมวิจัยค่ะ
ทีมวิจัยค่ะ
สำหรับงานด้านวิเทศสัมพันธ์นะครับ เราได้มีการจัดกิจกรรมเสริมสร้างความเป็นนานาชาติภายในคณะเศรษฐศาสตร์อยู่ทุกเทอมด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงการ Buddy Program นะครับ การแนะนำการศึกษาต่อต่างประเทศ การแนะนำการเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนต่างประเทศนะครับ แล้วก็รวมถึงการฝึกเขียน resume แล้วก็ statement of purpose ด้วยกันครับ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมในการดูแลและให้การสนับสนุนนักเรียนแลกเปลี่ยนจากต่างประเทศ และก็นักเรียนแลกเปลี่ยนที่เราออกไปต่างประเทศอยู่ทุกเทอมด้วยกันนะครับ ซึ่งก็มีแนวโน้มที่ดีมากนะครับ มีการฟื้นตัวจากช่วงโควิดอย่างชัดเจน ในกิจกรรมการสร้างเครือข่ายและกระชับความสัมพันธ์กับพันธมิตรต่างประเทศนะครับ เราได้มีโอกาสต้อนรับคณาจารย์นักวิจัยและผู้แทนจากมหาวิทยาลัยต่างประเทศต่างๆนะครับ เรามีการขยายความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยกว่า 70 แห่ง ทั้งในเอเชีย ยุโรป และอเมริกานะครับ เราได้มีการส่งตัวแทนของเราเข้าร่วมประชุมวิชาการและนิทรรศการนานาชาติอย่างต่อเนื่องทั้งในเอเชียและยุโรปนะครับ นอกจากนี้เรายังมีโอกาสได้จัด Study Tour นะครับในประเทศไทยร่วมกับ Lincoln University New Zealand นะครับ เรายังมีการจัดกิจกรรม Campus Tour ให้กับพันธมิตรที่มาเยี่ยมเยือนมหาวิทยาลัยนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นโอกาสที่ทำให้เราได้พบปะเจรจาเพื่อนำไปสู่การขยายความร่วมมือนะครับในการทำ Double Degree ในอนาคตนะครับรวมถึงการทำ 3 plus 1 โปรแกรมด้วยครับ นอกจากนี้นะครับเรายังมีการประสานงานนะครับช่วยการต่อวีซ่าให้กับ Visiting Professor ที่มาเยี่ยมเยียนเรานะครับ เรามีการจัดช่วยการประสานงานนะครับในการจัดประชุมวิชาการที่ผ่านมาของคณะด้วยครับ
ทางด้านของบริหารนะคะ ในส่วนของ HR เรามีการวางแผนพัฒนาทักษะสายการทำงานของสายสนับสนุนนะคะ แล้วก็มีการอบรมพัฒนาทักษะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการอบรม Canva นะคะชำนาญการ การจัด Positive Mindset นะคะ แล้วก็มีการสื่อสารผ่าน Morning and Afternoon Talk นะคะ มีการผลักดันสวัสดิการด้านกีฬา Econ Fit and Firm การแข่งขันกีฬาบุคลากร การทำโยคะนะคะ มีการจัดกิจกรรมเสริมความสัมพันธ์ อย่างเช่น ในเรื่องของสัมมาทิฏฐินะคะ ในเรื่องของการจัดกิจกรรมยกย่องชมเชยนะคะ มีการอบรมด้านความเสี่ยงต่างๆ ระหว่างการทำงาน ทางด้านของการประชาสัมพันธ์นะคะ เราได้จัดปาฐกถานะคะของ Nobel Professor ทางด้าน Economic จัดประชุมวิชาการในระดับชาติและระดับนานาชาติ มีการปรับเปลี่ยนวิดีโอประชาสัมพันธ์นะคะ มีการจัด Econ Recycle Board ปรับเปลี่ยนทีวีประชาสัมพันธ์ แล้วก็ปรับปรุงเว็บไซต์ของคณะ ทางด้านของยุทธศาสตร์ เรามีการวางแผนและทบทวนยุทธศาสตร์ มีการติดตามการใช้จ่ายงบประมาณ วางแผนงบประมาณนะคะ แล้วก็ในเรื่องของกายภาพ มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกายภาพในหลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็น ปรับปรุงดาดฟ้านะคะ เพื่อรองรับโซลาร์เซลล์ การปรับปรุงในเรื่องของสภาพแวดล้อมเพื่อให้เข้าเกณฑ์ของ SDG การเปลี่ยนแปลงนำหลอด LED มาใช้เพื่อประหยัดพลังงานนะคะ การปรับปรุงห้องน้ำอาคาร 2 การดูแลในเรื่องของพื้นที่สีเขียวนะคะ เพื่อให้สภาพแวดล้อมที่ดีต่อการทำงานให้กับบุคลากรค่ะ
ด้าน IT Service นะครับคณะได้มีการพัฒนาระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตและ Wi-Fi ของคณะปรับปรุงห้องและระบบเสียงของห้องคอมพิวเตอร์ มีการนำระบบ VDI มาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านการเรียนการสอนจัดซื้อโปรแกรม Ceta พัฒนาระบบฐานข้อมูลของคณะและจัดทำระบบ QR Code สำหรับการตรวจสอบครุภัณฑ์ด้าน IT Facility นะครับมีการปรับปรุงระบบ Digital CCTV มีการพัฒนาระบบ e-Service ปรับปรุงห้อง Convention Hall ของเรานะครับแล้วก็วางแผนจัดทำห้อง Smart Classroom พร้อมจัดซื้อจอ Interactive สำหรับการทำห้อง Smart Classroom ด้าน Smart Library ครับ มีการนำระบบการเข้าออกและตรวจสอบการยืมคืนอัตโนมัติ มีการป้องกันการสูญหายของหนังสือด้วยระบบ RFID นะครับ มีการบริการให้เก้าอี้นวดไฟฟ้านะครับ แล้วก็กิจกรรมผ่อนคลายอื่นๆ เช่น Econ Movie Board Game Area แล้วก็กิจกรรมตามฤดูกาล เช่นคริสต์มาส มีการให้บริการยืมคืนกางเกงผ้าห่มนะครับ แล้วก็ปรับปรุงระบบแอร์เพิ่มพื้นที่ Working Space ของนิสิตและบุคลากร รวมถึงการนำจอ Interactive มาใช้เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของนิสิตครับ
ตลอด 4 ปีที่ผ่านมาฝ่ายการเงินและบัญชีโดยงานคลังและพัสดุได้พยายามสนับสนุนให้การปฏิบัติงานของหน่วยงานและของคณะมีความคล่องตัว สามารถทำการจัดซื้อจัดจ้างและเบิกจ่ายเงินได้ทันเวลาอย่างถูกต้องตามระเบียบ ในด้านของการพัฒนาและปรับปรุงงาน เราได้นำเทคโนโลยีมาช่วยในการทำงานมากขึ้น เช่นการนำ QR Code มาใช้ในการจัดทำทะเบียนครุภัณฑ์ ช่วยเพิ่มความสะดวกรวดเร็วในการตรวจนับครุภัณฑ์ประจำปี มีการใช้ QR Code เพื่อรับเงินบริจาคและค่าเช่าพื้นที่ของคณะ รวมถึงการเปลี่ยนมาใช้บริการโอนเงินผ่านระบบของธนาคารแทนการใช้เช็คในการจ่ายเงิน ทำให้สามารถลดปริมาณการใช้เช็ค และลดเวลาการรอคิวของเจ้าหน้าที่เพื่อทำธุรกรรมที่ธนาคารลงได้มากกว่า90%นอกจากนี้ยังได้มีการจัดทำโครงการอบรมและแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับระเบียบการเงินและพัสดุให้แก่เจ้าหน้าที่ พร้อมทั้งจัดทำสรุปเป็นอีบุ๊กเพื่อสร้างความรู้และความเข้าใจที่ตรงกัน ลดความผิดพลาดและเพิ่มความโปร่งใสในการทำงาน ถึงแม้ว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นเพียงก้าวเล็กๆของการพัฒนา แต่เชื่อว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คณะของเราเติบโตได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนในอนาคต
สวัสดีครับ ในส่วนของฝ่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษานะครับ ในส่วนนี้ของเราก็จะมีงานหลักๆ อยู่ด้วยกันอยู่ 2 ส่วนก็คือในส่วนแรกนะครับก็เป็นเรื่องของการประกันคุณภาพการศึกษานะฮะซึ่งในปัจจุบันเราก็สนับสนุนในเรื่องของการประกันคุณภาพการศึกษาตามมาตรฐานของ IQA นะครับซึ่งทำให้หลักสูตรทั้ง 12 หลักสูตรในคณะเราผ่านมาตรฐานดังกล่าวนะครับรวมทั้งเราเลยยังส่งเสริมทำให้หลักสูตรของเราเนี่ยสู่ความเป็นเลิศในระดับสากลนะครับโดยการเอามาตรฐานของ AUNQA มาใช้นะครับซึ่งในปัจจุบันเราก็ส่งเสริมทำให้หลักสูตร 6 หลักสูตรนะครับหรือประมาณครึ่งหนึ่งของเราเนี่ยเข้าสู่มาตรฐานดังกล่าวนะครับนอกจากนั้นในส่วนที่2นะครับที่เราดำเนินการก็คือในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพการศึกษานะครับซึ่งเราก็นำระบบ EdPEx นะครับหรือ KUQS นะฮะหรือก็คือการพัฒนาคุณภาพการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศเนี่ยมาใช้นะครับในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพทั่วทั้งองค์กรของเรานะฮะซึ่งประกอบด้วยการพัฒนาทั้งสิ้น 6 ส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบการนำองค์กรนะครับการกำหนดยุทธศาสตร์นะครับในเรื่องของการรับฟังเสียงของลูกค้านะฮะในเรื่องของการจัดการความรู้รวมทั้งเรื่องของการพัฒนาบุคลากรนะครับซึ่งการดำเนินการดังกล่าวเนี่ยก็ส่งผลทำให้นะครับคะแนนการประเมินภายในของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก 206 คะแนนในปี 2565 นะครับขึ้นเป็น 235 คะแนนในปี 2566 นะครับรวมทั้งให้ทำให้ลำดับของ QS Ranking ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก 585 นะครับในปี 2565 กลายเป็น 473 ในปี 2568 นะครับซึ่งดังกล่าวก็เป็นตัวสะท้อนให้เห็นถึงคุณภาพการศึกษาของคณะเราที่เพิ่มสูงขึ้นขอบคุณครับ
สรุป 4 ปีที่ผ่านมาโดยภาพรวมตำแหน่งทางวิชาการผศ.รศ.สของเราเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากสำหรับบุคลากรสายสนับสนุนของเราก็ได้รับตำแหน่งชำนาญการกันอย่างท่วมท้นนะครับในขณะที่ ระบบอินเทอร์เน็ต Wi-Fi รวมถึงระบบห้องประชุมของเราก็ได้รับการพัฒนาแบบยกเครื่องใหม่ทั้งหมด QS Ranking ของเราก็มีอันดับที่ดีขึ้นอย่างก้าวกระโดดเช่นเดียวกันนะครับ ในขณะที่หลายอย่างดีขึ้นนะครับก็มีอีกหลายอย่างที่ผมจำเป็นจะต้องส่งมอบให้กับทีมผู้บริหารในชุดถัดไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงการ Solar Rooftop นะครับหรือโครงการพัฒนาศูนย์วิจัยเศรษฐศาสตร์ประยุกต์ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการนะครับสำหรับการจัดหารถตู้ขณะนี้เรากำลังทำ e-bidding รถตู้อีก 2 คันโดยรถตู้สภาพดีของเราจะถูกส่งมอบให้กับคณะแพทย์และพยาบาลเพื่อใช้ประโยชน์ต่อไปในส่วนของความเป็นนานาชาตินะครับผมคิดว่าเรายังจำเป็นจะต้องเพิ่มจำนวนนิสิตแล้วก็อาจารย์ชาวต่างชาติให้มากขึ้นเรายังจำเป็นจะต้องเร่งในเรื่องของผลงานตีพิมพ์ในระดับนานาชาตินะครับโดยมีเป้าหมายเพื่อจะให้ QS Ranking ของเรานั้นต่ำกว่าอันดับที่ 400 ให้ได้ในอีก 4 ปีข้างหน้าสุดท้ายจริงๆครับผมอยากจะขอขอบคุณนะครับทีมผู้บริหารบุคลากรรวมทั้งนิสิตทุกคนที่ได้มีส่วนช่วยเหลือผมในการขับเคลื่อนงานตลอดระยะเวลา 4 ปีที่ผ่านมาครับขอบพระคุณทุกท่านครับขอบพระคุณครับ